สวัสดีครับอยู่กับ 1 นาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้จะมาสอน แบบฝึกหัดในการแยกประสาทนะครับง่ายๆนะครับผมไปเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการง่ายมากนะครับให้เราใช้มือตีนะครับ4 ครั้ง 1 2 3 4 นะครับผมโดยครั้งที่1เนี่ยให้เหยียบ bass drum ด้วยเป็น 1 2 3 4 อย่างนี้นะครับแล้วก็ให้เราตีทีละใบนะครับเริ่มจาก snare 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 อย่างนี้นะครับ เวลาเราฝึกซ้อมอย่างนี้พยายามเปิด metronome ไปด้วยนะครับแล้วก็เริ่มจากช้าๆก่อนนะครับแล้วค่อยเร่งความเร็วขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับว่าเวลาตีแบบฝึกหัดนี้นะครับพอเวลาเราตี ที่ทอมให้ยกมือมาเลยนะครับทั้งสองข้าง ทอมนะครับมา floor tom นะครับลักษณะมืออย่างนี้นะครับ ลองไปฝึกดูนะครับแบบฝึกหัดนี้ในการแยกประสาทมือและเท้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ